นี่คือยายสาย เธอชอบนุ่งขาวห่มขาวไหว้พระสวดมนต์ทำบุญตักบาตร เธอมีลูกสาวหนึ่งคนชื่อสา ความปลงไม่ได้ของยายสายคือกลัวลูกลำบากในอนาคต ถึงแม้ลูกจะพิสูจน์ตัวเองด้วยการไปขายของที่ตลาดนัด แต่ยายสายก็มักด่าสา เอ็งควรหาผู้ชายรวยๆแต่งงาน เชื่อแม่แล้วเอ็งจะสบาย ด้วยเหตุนี้ทำให้สองแม่ลูกทะเลาะกันเป็นประจำ ยายสายเลยเอาเรื่องนี้ไปปรึกษาหมอดูร่างทรง ดูจากดวงของอีนางเด็กนี่แล้ว เนื้อคู่ของมันคือชายที่มีปานรูปหัวใจบนใบหน้า และเมื่อออกจากตำหนักยายสายก็เจอทันที ยายสายสั่งให้สาแต่งงานกับชายคนนี้ แน่นอนว่าสาไม่ยอม ถ้าเอ็งไม่แต่งงานข้าจะอดข้าวอดน้ำดูสิลูกอย่างเอ็งจะเห็นแม่ทุกข์ทรมานได้ไหม สุดท้ายแม่ก็ล้มป่วยจริง สาเลยต้องเข้าพิธีแต่งงานอย่างจำใจ ซึ่งสาไม่มีความสุขเลย ไม่มีใครหวังดีกับลูกเท่ากับแม่อีกแล้ว เชื่อแม่เถอะแล้วเอ็งจะสบาย ไม่นานสาก็ตั้งท้อง และเธอก็คลอดเด็กออกมาหนึ่งคน โอเค อาจจะมีความสุขจริงๆอย่างที่แม่ว่าก็ได้ แต่เพียงไม่นานความรักของเธอก็ไปไม่รอด เธอถูกทิ้งให้เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว ยายสาเอาความทุกข์นี้ไปปรึกษาหมอดูร่างทรง เอ็งต้องให้ลูกเอ็งแต่งงานกับนักธุรกิจคนนี้ ดวงมันเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ยายสายบังคับให้สาแต่งงานกับเขา สาไม่ยอม ยายสายก็เลยอดข้าวอดน้ำประท้วงแล้วก็ล้มป่วยไป สุดท้ายสาก็ต้องยอมทั้งที่ตัวเองไม่มีความสุข ไม่มีใครหวังดีกับลูกเท่ากับแม่อีกแล้ว เชื่อแม่เถอะแล้วเอ็งจะสบาย สาท้องลูกคนที่สองโอเค หลังจากนี้เราอาจจะมีความสุขก็ได้ แต่ภายในระยะเวลาอันสั้น ความระหองระแหงในครอบครัวก็เกิดขึ้น และสาก็ถูกทิ้งกลายเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว ยายสายกลุ้มใจมากไปปรึกษาหมอดูร่างทรง ดวงอย่างอีเด็กนี่นั้น ต้องแต่งงานกับชายชราหัวล้านใส่ทองคนนี้เท่านั้น ชีวิตถึงจะสบาย แม่บังคับให้สาแต่งงานกับเขา สาไม่ยอม แม่เสียใจมากเลยอดข้าวอดน้ำจนร่างกายซูบผอม สุดท้ายยายสายก็สมหวังสาต้องแต่งงานกับชายชราหัวล้านใส่ทองคนนี้ ไม่มีใครหวังดีกับลูกเท่ากับแม่อีกแล้ว เชื่อแม่เถอะแล้วเอ็งจะสบาย สาตั้งท้องลูกคนที่3แล้วก็เหมือนอีรอบเดิม ปัญหาครอบครัวของเธอก็เกิดขึ้น ชายชราหัวล้านใส่ทองตัดสินใจทิ้งสาและครอบครัวให้เผชิญโชคชะตาอยู่ตามลำพัง เธอกลายเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว ยายสายเครียดมากก็เลยไปปรึกษากับหมอดูร่างทรง อีนางเด็กนี่มันดวงกินผัวจริงๆ ต้องใช้คนที่มีบารมีแก่กล้าอย่างข้าเป็นผัวมัน สาได้แต่งงานกับหมอดูร่างทรง เธอหมดแรงจะสู้รบตบมือกับแม่แล้ว เธอเสียใจมากที่ชีวิตของเธอล้มเหลวเละเทะเป็นแบบนี้ เพียงเพราะไม่อยากขึ้นชื่อว่าเป็นลูกอกตัญญูส่วนยายสายก็มีความสุขมาก ไม่มีใครหวังดีกับลูกเท่ากับแม่อีกแล้ว เชื่อแม่เถอะแล้วเอ็งจะสบาย ยายสายปักใจเชื่อเรื่องนี้อย่างจริงจัง โดยที่ไม่เคยรู้เลยว่าหมอดูร่างทรงคนนี้แหละที่เป็นคนเสนอตัวสาให้กับเศรษฐีมีเงิน ใครอยากได้สาเป็นเมียเอาเงินมาเดี๋ยวข้าจะไปเป่าหูแม่มันให้โง่ๆอย่างเงี้ยหลอกโคตรง่ายเลย <laughs>